สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะแม่น้อยลูกดกมาแล้วค่ะมื้อนี้ไปหาผู้บ่าวจอนค่ะหลังจากไปรับผู้บ่าวไปส่งผู้บ่าวเป็นตอนแล้วก็เฝ้าแลนมารับผู้บ่าวจอนค่ะเลิกเรียนมื้อนี้อากาศหนาวสุดๆเลยค่ะหนาวแห้งค่ะบรรยากาศกับใบไม้เริ่มร่วงลมวอยๆลมวอยๆมาค่ะกะบ่ได้ไปหาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องแดดมื้อนี้แดดออกงามสุดยอดค่ะแดดออกแต่ว่าหนาวค่ะอยู่ที่4องศาเซลเซียสนะคะเนาะยามคืนลดลงเหลือ2หรือ3องศาค่ะหนาวเป็นแบบว่าแม่คะนิ่งจับยามมื้อเช้านะคะบรรยากาศมื้อนี้โอ้มีแห้งค่ะเจอแดดบ่ได้เจอแดดมาหลายมื้อหลายเว้นค่ะพี่น้องมื้อนี้เจอแดดมีแห้งสุดๆเลยค่ะต้นไม้ก็เริ่มโรยราหมดแล้วค่ะเริ่มใบเริ่มร่วงแล้วค่ะช่วงที่เป็นใบสีเหลืองทองงามๆนะคะแม่น้อยก็บ่ได้ออกมามีแต่สามีมาหับผู้บ่าวค่ะก็เลยบ่ได้เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากกันนี่ค่ะงามมากค่ะอาจจะได้ยินเสียงแม่น้อยคอยนะคะเพราะแม่น้อยใส่หน้ากากแม่น้อยมักตรงที่ว่ามันเฮ็ดให้เฮาอุ่นค่ะเห็นปะคะปะทะสีทองบวกกับสีฟ้าครามตอนแดดออกค่ะงามแห้งค่ะพี่น้องงามไม่เลียค่ะแต่มันก็เริ่มแบบร่วงไปสมมติแล้วค่ะถ้าลมไม่ว้อยแบบนี้ค่ะประมาณอยู่ 2-3 มื้อกะร่วงหมดแล้วค่ะลมแบบสุดยอดค่ะหลังจากฮาโลวีนแล้วก็คือลมใบว้อยแบบนี้ค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะอยู่นี่พออยู่นี่จะมีพายุเข้าประจำค่ะจะมีลมแบบนี้ประจำค่ะอันนี้คือแบบลมธรรมดาค่ะลมบ่แห้งนะคะเพราะว่าอยู่นี่พายุเข้าเทือเนี่ยค่ะประลมแบบโอ้ยสุดยอดค่ะก็บ่มีอย่างไรค่ะพี่น้องเก็บบรรยากาศใบไม้ร่วงกับลมวอยๆลมนะคะเนาะมาฝากค่ะช่วงบ่าย 2ค่ะเบาผู้เบาจอนเลิกเรียนค่ะบ่าย 2แอบซ่อนแม่อยู่หลังรถแม่น้อยพยายามจะบ่ถ่ายติดรถเพิ่นนะคะเนาะคลิปสั้นๆค่ะพี่น้องโอ้พูดเดียวยังบ่อดหัวลูกแอบอยู่กันยังบ่อดใจที่จะ <laughs> อะไรล่ะมาปูแม่ได้ไงแต่ตัวนี้ก็คือไปหมดแล้วค่ะลมพัดไปหมดแล้วค่ะครับผมอะไรน้องไฟเหรออะไร <laughs> บ่มีไฟไหม้พุ่นว่าพอเพิ่นแล่นแหละแล้วแม่น้อยหนาวแม่น้อยก็เลยว่าตั๋วลูกนะคะ แม่ตั๋วลูกว่า แม่เฮ็ดกับข้าวทิ้งไว้บ่ได้ปิดกับข้าวค่ะ ก็พาลูกกลับนะคะ ลมหนาวอีหลีค่ะ ใบไม้ร่วงหมดค่ะ แม่น้อยมักแฮงค่ะ เห็นบ่คะ สีทอง สีเขียวทอง กับบวกกับท้องฟ้า ฟ้าสีครามงามแฮงค่ะ ก็ยังแต่ต้นไม้ต้นนั้นค่ะ ที่เพิ่นยังแบบว่า เพิ่นยังเขียวชอุ่มอยู่นะคะ ต้นอื่นก็เริ่มแบบโรยราไปหมดแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ ที่เข้ามาชมมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เอาบรรยากาศช่วงบ่าย 2 ลมหนาว ฝนตั้งเค้ามา พยากรณ์อากาศบอกว่า จะบ่มีฝนนะคะ แต่บังเอิญว่าเพิ่นแหล่ปี้ๆ มาแล้วค่ะ แหล่แบบนั้นก็คือบ่รอดค่ะ ลมมาจากขั้วโลกเหนือค่ะ อันนั้นคือขั้วโลกเหนือ จะหนาวค่ะ ถ้าลมมาจากขั้วโลกเหนือจะหนาวนะคะเนาะ หนาวค่ะ หนาวมาแล้ว อีกแค่ 1 เดือนก็สิ้นปีนะคะ ปีหนึ่งผ่านไปเร็วสุดๆ นะคะเนาะ ขอให้สุขภาพทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อ เบิ่งดูแลตัวเองนำนะคะ ประเทศไทยเปิดแล้ว กะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปดีๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ